โอ้ย รถติดอีกแล้ว ไฟแดงนานเกิน นี่มันเรื่องปกติของกรุงเทพเลยนะครับ แต่ก็น่าเบื่ออยู่ดี แต่วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากเลยนะครับกทมเข้าไปจับมือกับ Google ทำโปรเจกต์ใหม่ ชื่อ Project Green Life
อืม ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
ครับ เห็นว่าจะใช้ AI มาช่วยจัดการไฟแดงตามสี่แยกนี่แหละ ฟังดู มันจะ work จริงเหรอครับ
หลักการเขาก็น่าสนใจนะคะ คือเขาจะใช้ข้อมูลจาก Google Map ที่เราใช้กันนำทางอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ
อ๋อ Google Maps ที่เราเปิดดูรถติดกันแน่เนี่ยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ให้ AI มันวิเคราะห์ข้อมูลจราจรแบบละเอียดเลย ว่ารถเริ่มติดตรงไหน ติดนานแค่ไหน แล้วมันก็จะสร้างเป็นคำแนะนำส่งไปให้ทางกทม ว่าควรจะปรับจังหวะไฟเขียวไฟแดงยังไงให้มันลื่นไหลขึ้นนะคะ
อ๋อ คือแทนที่จะตั้งเวลาแบบเดิมๆ ที่บางทีก็ไม่ตรงกับรถหน้างานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระบบเดิมส่วนใหญ่มันเป็น fixed time เนาะตั้งเวลาไว้ตายตัว แต่พอมี AI ตัวนี้เข้ามาเนี่ย มันเหมือนมีสมองกลคอยดูข้อมูลจาก Google Maps ตลอดเวลาเลย แบบว่าวิเคราะห์ทั้งจำนวนรถ ความเร็ว แล้วก็ดูความสัมพันธ์กับแยกข้างเคียงด้วยนะคะ แล้วก็ปรับไฟให้มันเหมาะกับตอนนั้นๆ มากขึ้น
โห ฟังดูฉลาดมากเลยนะครับ แล้วที่น่าสนใจคือกรุงเทพเราเนี่ยเป็นหนึ่งในแค่ 18 เมืองทั่วโลกเองนะ ที่ Google เลือกมาทำโปรเจกต์นำร่องนี้
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยผู้ว่าชัชชาติก็ดูจะจริงจังเรื่องนี้มาก เห็นว่ามีตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน AI ของกทมด้วย
ค่ะ การที่กรุงเทพได้รับเลือกนี่มันก็ท้าทายนะคะ เพราะจราจรบ้านเรานี้ซับซ้อนมากจริง ๆ
ใช่เลยครับ แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ แค่รถติดไฟแดงเนี่ย
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียเวลากับเปลืองน้ำมันนะคะไอการขับแบบหยุดหยุดเคลื่อนเคลื่อนหรือ stop and go เนี่ย ผลกระทบที่คนอาจจะนึกไม่ถึงคือเรื่องมลพิษค่ะ โดยเฉพาะตรงสี่แยกนี่แหละ
มลพิษมันต่างจากถนนปกติเยอะเหรอครับ
เยอะมากค่ะ มีงานวิจัยบอกว่ามลพิษทางอากาศตรงสี่แยกเนี่ย อาจจะเข้มข้นกว่าถนนโล่งๆ ถึง 29 เท่า
ฮะ 29 เท่า โห มาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นครับ
เกินครึ่งหนึ่งเลยนะคะ มาจากการที่เราเหยียบคันเร่งพรวด หลังจากรถหยุดติดไฟแดงเนี่ยแหละค่ะ มันปล่อยของเสียออกมาเยอะมาก ตอนเร่งเครื่อง
อืมไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย แล้ว AI มันจะมาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับ แค่ปรับไฟเขียวเนี่ยนะ
เพราะ AI มันเก่งเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ ที่คนทำไม่ไหว แล้วมันก็จะหา pattern เพื่อแนะนำการปรับจังหวะไฟที่ดีที่สุด เป้าหมายคือสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลื่นสีเขียวหรือ waves of green lights นะคะ
คลื่นสีเขียว
ก็คือพยายามทำให้รถเราขับผ่านแยกต่างๆ ได้ต่อเนื่องมากที่สุด ลดการเบรก ลดการหยุด พอเราไม่ต้องหยุดไม่ต้องเร่งเครื่องบ่อยๆ มลพิษตรงนั้นมันก็ลดลงไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ลดการหยุดการเร่งเครื่องก็ลดมลพิษไปในตัว
ใช่ค่ะ แล้วข้อดีมาก ๆ อีกอย่างของระบบนี้นะคะ คือมันไม่ต้องลงทุนติดตั้งอุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์อะไรใหม่แพง ๆ เลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมที่เรามีอยู่แล้วได้เลย แค่เอาคำแนะนำจาก AI เนี่ยไปป้อนเข้าระบบควบคุมสัญญาณไฟเดิม ซึ่งทาง Google เขาบอกว่าทำได้เร็วมากนะคะ ประมาณ 5 นาทีต่อแยกเท่านั้นเอง
โห ใช้ของเดิมได้เร็วด้วย ดีจังครับ แล้วผลลัพธ์ที่เขาลองใช้ในเมืองอื่น ๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ work จริงไหม
ผลเบื้องต้นจากทั่วโลกนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ มีตัวเลขว่าอาจจะช่วยลดการหยุดรถได้ถึง 30%
30%เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ลดมลพิษตรงสี่แยกได้ประมาณ 10%ตอนนี้ก็ใช้งานจริงแล้วกว่า 74 แยกใน 13 เมืองทั่วโลกเลย อย่างซีแอตเทิล แมนเชสเตอร์ ฮัมบวร์ก กัลกัตตา แล้วก็รวมถึงกรุงเทพเราด้วยนะคะ เขาประเมินว่าช่วยลดผลกระทบจากรถยนต์ได้กว่า 30 ล้านคันต่อเดือนเลยทีเดียว
โห 30 ล้านคันต่อเดือน ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย แล้วในกรุงเทพล่ะครับ เริ่มใช้จริงจังแค่ไหนแล้ว เห็นผลอะไรบ้างหรือยัง เพราะเอาเข้าจริงถนนกรุงเทพนี่มันมีเรื่องไม่คาดฝันเยอะนะ AI มันจะเอาอยู่เหรอครับ
กรุงเทพเราเริ่มไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ในหลายรอยแยกสำคัญสำคัญ ผลตอบรับเบื้องต้นจากทาง Google ประเทศไทยก็บอกว่าค่อนข้างดีนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า AI มันไม่ใช่ยาวิเศษแก้ได้ทุกอย่างนะ
ค่ะ มันเป็นแค่เครื่องมือช่วยให้คำแนะนำเฉยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ย วิศวกรจราจรของกทม ก็ยังต้องเป็นคนพิจารณาคำแนะนำนั้นอยู่ดี
อ๋อ คือต้องมีคนคุมอีกที
ใช่ค่ะ ต้องดูเรื่องความปลอดภัย ต้องดูผลกระทบอื่น ๆ ดูความเหมาะสมกับหน้างานจริงด้วย บางทีคำแนะนำ AI อาจจะดีในแง่ลดรถติด แต่มันไปกระทบคนข้ามถนน หรือกระทบรถเมล์ก็ต้องมีการปรับแก้ หรือบางทีอาจจะไม่ใช้คำแนะนำนั้นเลยก็ได้ค่ะ อย่างที่ Seattle ก็เคยปรับตาม AI แล้วผลรวมไม่ดีขึ้น ก็ต้องปรับกลับ หรืออย่างแมนเชสเตอร์บางทีเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับรถเมล์หรือคนเดินเท้าก่อน แม้ AI จะเสนอมาอีกแบบก็ต้องเลือกทางที่เหมาะที่สุดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือ AI เก่ง แต่คนก็ยังต้องตัดสินใจอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ การลดรถติดไฟแดงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาจราจรและมลพิษภาพรวมเท่านั้นค่ะ
แต่ก็นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยนะ ที่เอาเทคโนโลยี AI ที่เราอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวเนอะมาใช้แก้ปัญหาใกล้ตัวมาก ๆ อย่างรถติดเนี่ย แถมยังดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นการใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วอย่าง Google Maps เนี่ย มาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้อย่างชาญฉลาดมาก ๆ เป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับเมืองใหญ่อื่น ๆ เลยนะคะ
เยี่ยมเลย งั้นคราวหน้าถ้าเราขับรถในกรุงเทพแล้วแบบเจอไฟเขียวติดๆกันหลายแยกแบบแปลกๆ อาจจะไม่ใช่แค่โชคช่วยแล้วก็ได้นะ ลองคิดเล่นๆดูอาจจะมีเพื่อนใหม่อย่าง AI คอยช่วยจัดคิวให้อยู่ข้างหลังก็ได้ ใครจะไปรู้นะ